ท่านผู้ชมครับนกรับรังนกชุมรังผู้ว่าไกลซ้อนวิสิตวงศ์นีจัดเวทีเสวนาทอดบทเรียนครั้งที่3นึ่งไปที่พรหมคีรีเฉียนใหญ่วันนี้มาที่อำเภอชะอวดเมืองต้นน้ำกรุงกามกลามอิดเพชรงามกล่าวจุดช่วยห้วยนำใส่คลิปแรกเทปแรก ติดใจพี่น้องครับคลิปซ่องวันนี้เรามาเล่เหลืองสละเมืองชะอวดท่านบัวครับวันนี้ท่านบัวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครั้งที่3ที่อำเภอชะอวดนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
วันนี้แปลงใหญ่หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องมังคุดเรื่องทุเรียนเรื่องสละและก็เรื่องโกโก้
ครับ
ท่านกำลังจะบอกพี่น้องภาคเกษตรว่าวันนี้ที่นครเรานี้ได้อันดับหนึ่ง จากรายได้นี่เพราะว่าคนทำเกษตรเข้มแข็งอย่างไรครับ
ครับ ก็ที่บอกว่านครศรีธรรมราชนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการเกษตรนะครับว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของเราเนี่ย
ครับ
ปี180,000 ล้านเนี่ยเกษตรเนี่ยอันดับหนึ่ง47,000 ล้าน
ครับ
ใน 47,000 ล้านในหุ้นกันหลายอย่างทั้งยางพาราทั้งปาล์มและก็ผลไม้นะครับวันนี้เราจะพาชมสวนผลไม้กันอีกแปลงหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่ในช็อตแรกนั้นเราไปแล่ของเกษตรผสมผสานไรนาสวนผสมที่มีผลไม้หลากหลายชนิดนะครับมีทั้งทุเรียนมีทั้งสละแล้วก็มี
ครับ ครับ
ผักกูดแถมมีพืชเศรษฐกิจแซมข้างนอกกันนะครับจัดแบบวนาเกษตรนะครับแล้วก็พึ่งพากันเองแบบ ท่วงสมดุลกันและกันในระบบชีวภาพนะครับทีนี้กำลังจะมาเยือนเส้นนี้ส่วนนี้นะครับผมคิดว่า
นี่เป็นประธานแปลงใหญ่
เห็น ครับ
สละครับ
เห็นจากสภาภายนอกนี่คือส่วนเลยครับกับผีสวัสดิ์ครับเชิญครับ
ครับ ครับครับพี่มาครับมาครับพี่ผู้เด็ดมาเชิญครับเชิญเชิญเชิญกับพี่
เอากันเอาตรงนี้ข้างนู้นตรงนี้
อุดมเกียรติวันนี้มาครบหมด GAP
<laughs> วางมีแสง
อันนี้ทีนี้ได้ใจได้ GAP ยังอะครับ
ยังครับ
ยังไม่ได้นะครับอย่าเอาไว้ตอนนี้ เราแค่ไม่พออยู่ พี่สวัสดิ์ช่วยเราท่านผู้ว่าที่ว่าวันนี้ชมรมคนปลูกสละเมืองต้นน้ำนี่
ครับครับสวัสดีครับ
มีสมาชิกกี่คนตอนนี้ครับ
มีชมรมคนเมือง
คนปลูก
ชมรมคนปลูกสละเมืองต้นน้ำ
ครับ
มีประมาณ29 คน
29 คน
100 ราย
100 รายปลูกเร็วไป 4,000 ต้นบัวครับ
4,000 ต้นครับ
4,000 ต้นใช่ได้
เป็นชมรมเลยตอนนี้ครับ
ผลผลิตปีกี่ตัน
ตอนนี้
รวมแล้วยังนับแล้วยัง
ก็ผมในนี้เด็กปีที่แล้ววัน ได้ตอน4,000 บาทตากับตอน80 โลต่อหนึ่งตน
นาส้มบน
นี่เดียวกับเกษตรต้องทำข้อมูลแล้ว
ต่อหนึ่งราย กับ
ครับครับ
เราต้องทำ
ได้ตอน 80 โลกาเป็นอาชีพคือตอน4,000
ครับ
บาท100นี้หนึ่งรายนี่มี40 ตอนได้160,000 บาท160,000 บาทกับ160,000 บาทกับ
ตอนนี้ของปีสวัสดิ์เองนี่มีทั้งหมดกี่แปลง
ราย 40ตัน
มีทั้งหมดอาเพลงกับ
5 แปลงทั้งหมดกี่ตอนของตัวเอง
ช่วงนี้ทั้งหมดทั้งผู้ทั้งเมียน900 ตนเมีย700ผู้200กับ
แปลงนี้กี่ปีเลยครับเอ็นต้นใหญ่มากเลย
เพลงนี้5 ปีกับ10 เดือนกับ
นี่5 ปีทำไมมันใหญ่แบบนี้
5 ปีกับ10 เดือนคงอุดมสมบูรณ์ในการจ่ายปุ๋ยตีทุกตองกับจ่ายอินทรีย์มากๆครับ
ครับ
ถึงขนาดสนใจนะครับว่าวันก่อนเราไปอินคีรีเนี่ย
ครับ
1 ราย53 ต้นอันนี้แค่1 ราย40 ต้น
ครับ
นั่นไม่ก็เพื่อที่ยัดถีไปแล้วว่าเติบโตได้ดีมาก
ครับ
ช่วยเล่าพี่น้องฟังนิดได้ไหมครับเป็นบทเรียนว่าการปลูกสละของตัวนี้ใช้เทคนิคใช้วิธีการหรือในเรื่องของการทำให้โตและได้ลูก
กองเพราะมันตั้งแต่เด็กปลูกกับกุดลุ่มปลูกเรารองตรงขี้เกย
ครับ
จ่าย ฟอสเฟตรุ่นทำรุ่นกับ
อ๋อขนาดนั้นเลย
กับเร็วจะจ่ายกรดซิลิคอนตาโรงกับแต่เด็กก็พวกเทียนพวกเอาใจนะ
อ๋อนี่พัฒนาที่ดิน
คือกับ
ตอกเลยสู้ไม่ได้นี่ร่อง
ที่นี่มันกา
ขนาดร่องก็ลุ่ม
กับโรงก็ลุ่ม
นี่เดินแรงถึงลุ่มก่อนจอดไปยังถึงลุ่ม
มันกว้าง30 คูณ 30
พันไส้พันตอนนั้นมาขัดพันเผือ
สายพันธุ์สร้างมาจากจันทบุรีครับโดยป้านรุ่นเรียนรู้ของครูนั่นเพราะว่าเป็นที่รับรองของพันธุ์ผมก็จะไปนั่นก็คือผมเสียใจ
อ๋อศึกษาอยู่นั่นไม่ว่างอีเหล็กพันนี่
กาอยู่1 ปีกับ
นะ1 ปีถึงเลย
หนึ่งปีที่ศึกษานั้นเพราะว่า
คือ เมียไม่อนุญาต
เมียไม่อนุญาตปลดต้นเป้งตัว500
โอ
อ๋อตอนนี้ซื้อมา500
กับ้
บาท
ตอน 500 บาท
อันนี้เป็นพันธุ์ไหนนะสละพันธุ์
ปันทุมาลีกับ
สุมาลีเหมือนกันนะครับโอ้ตอนละ500ใช่ไหมนั้นตอนนั้นได้500
มาช่วงใบกับช่วงใบ500ซึ่งเมียมันกากับผม
เขา มาจากเขาพอมาเลยหรือมาจากเขาพอเนื้อเยอะ
เมียไม่จบ มาจากต้นกับ
ตอนเลยโอ้แยกน้อยแยกนะอ๋อ
เนื้อเยื่อและเนื้อเยื่อและกับ คือเอาตอนนั้นแต่ว่าซาลานี่ก็ว่าตอนตรง15 ปีใช่ไหมครับ
ครับ
15 ปีต้องทำปันได ก็ตรงโบงแล้วก็ผ้าเป็นรุ่งเดี๋ยวนี้ก็ผอโน่
นั่นพัน
กับเหมือนกับเนื้อเยื่อไหมครับอันนั้น
เนื้อเยอะพันเนื้อใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ที่ชาววัดนี้เขาบอกว่าพี่สวัสดิ์เป็นคนปลูกคนเล็ก เป็นแนวหน้าชุดเล็กบุกเบิกที่ชะอวดใช่ไหมครับ
กับ
ใช้เวลากี่ปีถึงเพื่อนยอมรับ
ใช้เวลา3 ปีกับ
ที่เพื่อนยอมรับเพราะอะไรครับ
โปรดได้พ้นกับ
อ๋อ
ปันนี้กลางเหรกันตุ่งเนียนดินไม่ดี
ครับ
ก็ว่าอีปลูกได้ขึ้น
อืม
กลางตีช่องกัน ปอว่าเจ็ดเร็วกัน ปลูกเจ็ดนั่นปอว่าเป็นเร็วมันดีใกล้น้อย
ไปไหน
ครับ
ตอนนี้ปีตะวันไอ้บอกท่านผู้ว่าอะไรเรื่องเกษตรปีผู้ได้บอกว่าถ้าแปลงใหญ่ต้อง30 คน ถ้าไม่30 คนก็ต้อง300 รายใช่ไหมครับแปลงใหญ่เนี่ยครับของปีคาดอยู่คนมีไหมท่านบัญชี
อย่างเลยจดไม่ตีกับมีเลยกับมีเลย
ผมพาเป็นขั้นเป็นตอนเดี๋ยวเมื่อกี้ตั้งแต่ขุดลุ่ม
ครับ
รายการพันตอน
ครับ
ผมถามนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวปศุสัตว์อยู่ว่าจะไม่มาแปลงเกษตรพืชผักผลไม้และชวนปศุสัตว์มาใส่
อ่า
เมื่อกี้รองตอนขี้ไก่
ใช่ครับ
กี่ก่อย
ขี้ไก่มันมีส่วนมาหรือมั้งปศุสัตว์
ก็จะเป็น
ขี้ไก่เป็นยังไงบ้าง มาช่วยเรื่องปุ๋ยยังไงไอ้รองก้นหลุมนี่ต้องเอาเป็นแบบไหนอย่างไรมันให้ผลประโยชน์สารอินทรีย์วัตถุยังไง
ปกติขี้ไก่นะครับโดยธรรมชาติในอาหารไก่จะมีโปรตีนครับ พอมีโปรตีนเนี่ยไก่จะเอาไปใช้ไม่หมดครับมันก็จะมีโปรตีนเหมือนโปรตีนเป็นสารอาหารที่ใช้บำรุงดินบำรุงรากได้ครับ
อืม อืม
ก็จะทำให้ อินทรีย์สารครบสมบูรณ์ครับผมก็ลองไว้ ก็จะมีหลายๆพืชที่ใช้ขี้ไก่พริกก็ใช้ครับ
การนำขี้ไก่มาใช้เนี่ย ต้องผ่านการหมักหรือเอาขี้ไก่แห้งหรือเอาขี้ไก่ผสมยังไงอันไหนดีที่คุณแนะนำยังไงดี
โดยธรรมชาติขี้ไก่จริงๆเนี่ยต้องมีการผ่านการตากมาก่อนก็คือฆ่าเชื้อก่อนครับการตากผ่านความร้อนก่อน
เอ๊ะ
ให้ปลอดเชื้อก่อน
ไม่เกี่ยวว่าเป็นไก่พันธุ์หรือไก่บ้านไก่อะไร
ครับครับก็คือโดยธรรมชาติแล้วถ้ามันยังชื้นอยู่แฉะอยู่เนี่ยมันก็จะมีเชื้อโรคได้ด้วยทำให้รากเกิดเชื้อรา
ได้หมด อ่า
รากเน่าได้ก็เพราะฉะนั้นเอง ปุ๋ยโดยทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้หมูหรือขี้ไก่ต้องแห้งครับตากโดยการตากหรือบ่มครับผม
ครับ อ่า ทุ่งไหมครับพี่สวัสดิ์ กี่ไก่เดี๋ยวต้นไส้นี่ต้นส้มได้มั่งส้มแกลบส้มกี่ไก่ด้วย
เป็นขี้ไก่อัดเม็ดขี้ไก่มูลไก่หมักอัดเม็ดครับ
อ๋อมักอันเม็ด
สั่งมาจากโคราชครับสั่งมาจากโคราช
ว่า
เขาเป็นการหมักแล้วอัดเม็ดแล้ว
กระสอบ 50โล
แต่ยังไม่ต้องบอกกี่อ้อนะเดี๋ยว
ค่ะ
กับ
พี่ว่าเราพี่น้องแฟนรายการนี่บอกว่าเราไปที่พรหมคีรีตอนนี้ชละนี่เป็นหมักเป็นชั้นแหละกาตอนนี้ค่ายได้ ราคาตอนนี้ที่ชะอวดนี้ถ้าจะบอกว่า
ท่านเพื่อมั้งอ่า
ชมรมคนปลูกสละเมืองต้นน้ำนี่อีกสักกี่ปีถึงว่าให้เพิ่มไปทุกคน
ประมาณ3 ปีกับ3 ปีจะได้ผลผลิต
หลังจากนี้อีก3 ปี
กับผม3 ปี4,000 ต้นถ้าต้นละ100 กิโลก็ได้หลายตันนะ
ครับ
คิดเป็นเงินก็หลายสิบล้านบาทเข้ามาเมืองจะอวดอันเต้าว่าได้จริงครับ
เดี๋ยวเราพูดไปมั่งเผื่อไอ้เสียงมันเข้าตั้งผมเป็นห่วงว่าเดี๋ยวมันมืดเรื่อยๆเมื่อกี้เราไปส่วนนู้นอย่างดีเลยแต่ว่ากลองไม่ได้แผ่นเลยกลองแผ่นแต่หน้าผู้หวา ไม่ได้เห็นส่วนก็อยู่หรือนี่ก็แหล่ส่วนมั่งแหล่ตอนนั้นมั่งครับแต่ว่าเสียงเราก็ไปถึงนะคุยกันไปได้เรื่อยๆ
ครับ
เดินเข้าไปในส่วนบางนะครับได้คุยเสียงตรงนี้มี ตอนนี้ตรงนี้กี่รายนะครับเฉพาะแปลงนี้
1 รายกับ
หนึ่งรายนะครับ40 ตัน
40 ต้นกับ
40 ตัน คิดว่ามันมีปัญหาอะไรมั่งช่วงที่ทำมาเนี่ย
ช่วงที่ทำมาของผมแต่เด็ก
ข้อควรระวังหรือข้อแนะนำว่าถ้าใครคิดสละไอ้ปลูกสละเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องอะไรมั่ง
เรื่องต้นไม่มีปัญหาดูแลหายนะเรื่องหมดกินโดกกับ
อ๋อมีไหม
เรื่องหมดกินโดกกินเกสรกับ
ดวงง่วง
หมอดกินดอกเป็นเพื่อเราเกษตร
ตัวเล็กๆกันพอ
เข้าใจไหม หมอดกินดอก
เราจับดอกปั๊บเราปั๊บมาขอเลยตัวดิด
ประเภทด้วงง่วงครับอาจารย์ ด้วงง่วงด้วง เป็นด้วงง่วงครับผม
เป็นดวงง่วง
ดวงง่วงนะ
ตัวเล็กๆครับผม
มันมากับอะไรสาเหตุอะไรซึ่งเราจะแก้ไขหรือแนะนำหรือ
ตัวนี้จะเป็นสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงครับ แต่ว่าอากาศร้อนอยู่มีฝนมาแล้วปะเนี่ยครับอากาศเปลี่ยนแปลง
ไอ้โมนี่มาทันที
ครับมาทันทีครับผม
มาลบมั่งมายบมั่งหรือมาหาอ่านไม่มั่ง
ครับต้องใช้การ ต้องใช้หลักการตรวจติดตามสถานการณ์ครับ
นะ
ใช่กับเพราะว่าเป็นปั๊บเราก็ต้องจัดการเลย
ใช่ครับผมครับ
ว่างไม่ได้ขอยไม่ได้เดี๋ยว
ซึ่ง ตนจัดการเพื่อเคียนมัน
ผมจัดการกับจ่ายผลกับ
ผลด้วยได้
จ่ายยาผลจ่ายสารเคมีบางครั้งแต่ว่าเขาก็มาไม่มากนะเดือนสักครั้งอะไรแบบนี้นะ
ครับ
ใช่
ครับ
เดือนสักครั้งหรือว่าช่วงเดือนสักครั้ง
ซึ่งอย่างอื่นมีไหมครับที่ว่าเป็นปัญหาภัยคุกคาม
อย่างอื่นนั้นไฟกูกำคือนู่แต่ว่าพ่อว่านู่กับผมเลี้ยงแมว
ไปเดินไปเลย
จ่ายแมวเป็นตัวจัดการนู่กอกแมวก็อยู่ข้างหน้านู่ครับ
อ่า อืม
ผมจ่ายแมวเป็นตัวจัดการ
นี่เราไปมานี่เราเห็นสิ่งต่างกันสองส่วนนี้กูเช่า
ครับครับครับ
เมื่อกี้ไปของบิพร
เดี๋ยว
ยารกเต็มหมด รักษาความชุ่มชื้นแต่มาตัวนี้ยาทักเส้นไม่มี มันข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไรนี่
อ่า
คิดว่าใช้ตั้งใจไม่ไหวยาหรือยาไม่ขึ้น
จริงๆพอมันรมแล้วฐานผู้ว่ามันพันนี้แหละ
อ๋อยาไม่ขึ้นฝับบันดม
มันพอมันขึ้นนิดๆพอเราทำมันนี่พอทำมันน้อยๆมันก็เตียนแล้ว
อ๋อ
ครับเราใจเอ็นตัดนั่นเอ็นมันฟาดไปนั่นเดียวมันขึ้นนิดๆมัน
อืมอืม
พอที่มันเตียนพอมันรวมกัน
อืม
ย่าไม่ค่อยขึ้นครับ
ทีนี้พี่
ไอ้โนยายังขึ้นยังปรับปรุง
แต่ว่าทีนี้ปลูกกี่ชนิดตะมักที่ปลูกเดี๋ยวนี้
ตรงนี้มัน
ต่อ
มีสละมีมาก
มาก
ม
อืมี
โต
ต่อ
มีโกโก้
โกโก้
อืม
คือผมจะจัดแบบร่มลมครับจัดแบบร่มลม
การตกแต่งกิ่งทาง ทลายสละนี่แนะนำมันเพิ่มมั้ง
การตกแต่งทางสละนี่
ทางมัน
ไว้ลูกใหญ่นั้น ไว้กาวถึงทิพร่องทางครับ
ต่อต้น
มัน
ต่อต้น
ตอนหนึ่งตอนกาวถึงทิพร่อง
ต้นนึงมีกี่กอได้นี่
ตอนหนึ่งไอ้นี่สี่โกกับซื้อมาหนึ่งโก
อ๋อ
ได้สามโก
อืม
สี่สามโกเมครับ
อืม
ครับ
เรื่อย ต่อต้นนี้ได้ไม่เกิน12ทาง
ต่อตอนไม่
หรือให้ได้
กับตึง
12ทาง
กับตึงต่อตอน ในหนึ่งโกเนี้ย หนึ่งโกมันมีซี่ตอนตามดอกเต็มตีตอน หลังกับไม่โต
ใบไม่ต้องรีด
กับ
ตึ้งทางต้องตัด
ต่างตรงตัดเลยครับต่างตัดเลย
อืม ครับซึ่งอันนี้ไอ้พวกเชือกโยงนี่บรรพืชนี่
หญ้าให้ลูกมันตึงดินครับ
ก็มีงานวัดหรือก็มีอะไรนี่ อ๋อบรรพืชเรา
ถ้าว่าลูกมันตึงดินมันจะความชื้นตึงลูกมันจะเป็นรากกับเป็นรากกับความชื้นได้
อ๋อ
ครับ
อืม
ของผีเสื้อนี่บอกว่าเขาชายโซ่ใช่ไหมครับชายโซ่ในการรังลูกแต่ว่าของผีชาวบ้านนี่แกชายเชือกวัว
อืม ครับ
จะเรียกว่ารัดโก้
ตัดคอ
รัดโก้ตึงเราก็เอาเชือกมามัดมัดมัดตามทาง
แควนมัด
ซึ่งกับวันนี้มันสามารถรับโยงกับรับลูกได้
โยง เออ
โยงไว้
ครับครับ
เคยทดลอง
มันก็จะน้อยลงใช่ไหมคะ ต้นทุนน้อยว่าการขึ้นเสาไหมคะ
ต้นทุนหน่อยว่าการขึ้นช่องหมากับอันนี้จ่ายเฉียกประมาณ10 บาท15 บาท
เขาเคยทดลองแบบพ่อไหม
ซึ่งไอ้โน้ ผมเคยตกลงโอ้กันผิวสวยอ้อมดีกันแต่ว่าการราคามันเหมือนเดิมเหมือนซึ่งมันราคาเหมือนปันนี้ซึ่งไม่ต้องทำเสียเวลา
อ๋อ อ่า
อ๋อ
อ่า
ครับ
ไม่ต้องพอเป็นลูกเลยไม่มีอะไรรบกวนใช่ไหมครับ
กับผมว่าชอบผิวจะช่วยนะผมจ่ายชอบปุ๋ยเลยอ๋อ
เออ ผมว่าเราต้องศึกษานิดนึงเดียว แต่ว่าต่อไปมันต้องการแข่งขันกันได้เนี่ย
แต่โอ้ผิวช่วยมากเลยครับท่านผู้ว่าผิวช่วยมาก
เพื่อว่าต่อไปนี่มันได้โลหนึ่งมากว่า400เลย
ตอน
แต่โลมันได้มาว่า80 บาทแต่ตอนต้องโลเท่าไหร่นะ
โล50 บาท
โล50มันได้
ตอนนี้
ได้
พรหมคีรีอยู่กับผู้ว่าครับ
ไปพรหมคีรี
ไปดูจัดชิปครับ
ยังไม่ปรับคุณภาพดีแต่ได้ที่
ครับครับปีทวัฒน์ครับ
กับ
ตลาดนี้มีตอนผู้ตอนเมีย
กับ
ซึ่งที่นี่อยากให้พี่สวัสดิ์ช่วยแนะนำเรื่องการไหวตอนผู้กี่ตอนต่อตอนเมียกี่ตอนแล้วก็การผสมเกสรเพื่อให้ติดลูกอย่างไรแล้วก็การแต่งลูกที่ชอเหมือติดแล้วต้องไหวต่างเม็ดหรือว่า ไหวประมาณเท่าไหร่
อ๋อตัวผู้กันกับเตเรกัน
ธรรมชาติลงมาให้ต้นไม้ได้
หมายสลาดา
ตั้งเลยครับ
ทุกท่านนะมาก ป้องกันเชื้อราครับสลามากกินเชื้อราหรือไม่ครับ
มากในช่วงของหลังผมไม่มั่นใจแต่ว่าในช่วงของพ้นนั้นป้องกันจะได้แน่นอนเราก็มีรถฟาด มีความเป็นเบส
คือบางที่ฟังให้ชัดนะครับพี่น้อง มากที่ป้องกันเชื้อราได้นี่ไม่ความว่าพ้นของมากเนี่ยมันมีความฟาด
ครับ
ในความฟาดนี่มันฆ่าแมลงในตัวมันทำให้แมลงเชื้อราเนี่ยก็ได้บางไปได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าตัวรากตัวอะไรต่างๆมันยังพิสูจน์ไม่ได้ยังไม่มั่นใจตรงนี้เราต้องตอบกันเดี๋ยวไปค้นคว้ากันมาเดี๋ยวกัน
ครับถ้ามังคุดสร้างความชื้นสัมผัสในสวนเอาว่ามันเย็นสลาจะติดดอกหรือไม่
ความชื้นสัมผัสนี่คือต้นไม้ทุกชนิดตั้งอยู่ โดยที่ว่าแสงแดดลงไหนน้อยนี่ความชื้นสัมผัสยอมช่วงอยู่แล้วนะครับต้นไม้ตรงนี้คือเกิดการกายน้ำจากใบ
ครับ
มีการแลกเปลี่ยนของธรรมชาติ
ครับครับครับ
ถ้าได้โดยหลักการเนี่ยมังคุดน่าจะช่วยในการรักษาความชื้นได้ดีเพราะมังคุดนี่เป็นพืชที่ใบหมาก
ใบ
ซึ่งพอการคายน้ำจากแตกใบในใบหน้าเนี่ยมันจะสร้างความชื้นโดยอัตโนมัติ อันนี้ก็คือแต่ว่ามันสิ่งเหล่านี้ในลักษณะพันนี้มันต้องอยู่ที่ว่าความสมดุลถ้าความสมดุลไม่ได้แต่ได้แทนที่ว่ามันจะปล่อยความชื้นมันก็ดูดความชื้น จากนี้ไปเหมือนกันนะครับดูสารอาหารไปยัน ที่ทู่กันสร้างผืนลักก่อนที่ผมบอกลงผืนลักให้ได้ทีและผืนที่จะมาพึ่งพิงพึ่งพาเนี่ยก็ต่อกันไปให้เขาแข็งแรงก่อน
ครับช่วงนี้ท่านผู้ว่าผมมีมากอยู่ในนี้120 ต้น มันออกเดือนละนะต่ำสุด100 โลสูงสุด400 โล โลละ15ถึง25อยู่ช่วงนี้25 บาท หมากสดหมากเคี้ยวกับหมากเคี้ยวซึ่งงาน พอกาวาปีหน้าถ้ามันเป็นเม็ดนั้น105 ต้น120 ต้นก็อาจจะได้เดือนละตันก็ตีมากต้น5 โลถ้า100 ต้นก็ เดือนละ500 โล ครับเดือนละ500 โลถ้าคูณ
ต้องบอกก่อนต้องบอกว่ากี่ปีซึ่งเป็นลูกมาก
4 ปีกับ4 ปี
นะ
อันนี้มากกะ5 ปี มาก5 ปี10 เดือน5 ปี 10 เดือนสาวกับสาระ
มากอย่างเศร้า
ครับ
นี่ตอนนี้ไม่ต้องอะไรคือของพี่สวัสดิ์นี่ทำแบบผลิตมาเลยไหมครับ
เดี๋ยวเรื่องมากนี่นะสนใจได้อย่าง
ทำเตนวลลงของกับมังคุดและปลูก
บ้านเรานี่
สลาคาว่างอยู่ส่วนหนึ่ง
มากเยอะเพียนบางที
ส่วนนั้นนั่นเตเรกันลงของมังคุดเป็นเมียน้อย
ต้องมาแต่ลองดูอาจจะเป็น
โป้ว่าเป็นเมีย มังคุดกับลงของเป็นเมียหลวง
ยุทธศาสตร์เกษตรเนี่ย
ซึ่งพอเมียหลวงรู้สึกว่าไม่กล้าได้เท่าเดิมครูเจ้า
ความคิด ว่าจะปืนลักปืนรองปืนเสริมอะไรแบบนี้เติมตอนทำ
ครับ
ซาลามาโปลกซาลาเป็นเมียน้อย พอว่าซาลาเป็นเมียน้อยปั๊บ ปีเลียวมังคุดได้10,000แต่ซาลาได้400,000ด้วยอันที่ตอนนั้น
อ๋อ
ตกลงเมียน้อย
นะ
หนา
เวลา
ฮะ
เมียน้อยนี้ตลอด
ไอ้นี่มีน้อยหนาอยู่แล้วตลอดอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ดีนะคะ
อ่ะ
ไม่ดีนะคะ
เวลา
มันพูดถึงว่าไม่ได้หมากเมียน้อยน้อยดีว่ามีคนเดียวดีว่า
เวลาปัจจุบันอย่าตอบปนี้ไม่ได้นะ
อันนี้ลื่นนะคะท่าน
พี่เดี๋ยว
อันนี้
พี่
มันไหล
ก็อยากไปที่พี่น้องครับก็อยากไปที่พี
ประธานแปลง่ใหญ่
ประธานแปลงของอำเภอตอนนี้พี่
ครับ
อารุณนามสกุลบุญ
วง
วงนะ
บุญวงศ์ครับ
ครับ
พี่รุ่นนี่ดูเล่เปลวกี่เรื่องตอนนี้ครับพี่เจ้าวัดนี่ครับ
ผมเล่พืชทุกชนิดที่ของภาคเกษตรนะครับตั้งแต่ปาล์มยาง
ครับ
ทุเรียนมังคุดเงาะ แล้วก็ รวมไปถึงแปลงใหญ่ของอย่างอื่นด้วยครับ
อื
คือผมจะดูทุกแปลงที่เป็นแปลงใหญ่ครับ
ม ครับครับ
ครับมีอยู่
ในฐานะที่เป็นประธานในแปลงใหญ่ในลองแรกที่ลองช่วยเล่าให้ฟังวันนี้ว่าพี่น้องที่มาร่วมเป็นสมาชิกแปลงใหญ่ข้อควรระวัง
ได้
ข้อที่เป็นปัญหามีอะไรมั่งแล้วก็ข้อดีคืออะไรมั่ง
คือแปลงใหญ่เนี่ยครับผมตั้งครั้งแรกเนี่ย ครั้งแรกที่เกิดแปลงใหญ่ขึ้นมาก็ผมมังคุดเนี่ยผมไม่รู้เงื่อนไขที่ชัดเจนว่าเขารับสมาชิกกี่คนอะไรแบบเนี้ยอำเภอมีกี่แปลง
อืม
ผมก็เลยรับแปลงใหญ่ครั้งแรกก็กำหนดว่า30คนขึ้นไปหรือ30คนขึ้นไป300ราย
อืม
ผมก็เลยรับหมดทั้งอำเภอเลยครั้งแรก
อืม
อืม
แปลงใหญ่
ครับ
ผมคิดว่า
อืม
อำเภอก็ให้แปลงเดียว
อืม
ผมมาเลยเรียกสมาชิกมันก็ผมมังคุดเนี่ยเรียกทุกกลุ่มมันก็เป็นแปลงใหญ่รวมกันหมด
เพราะว่า มังคุดจังหวัดก้าวแปลงใหญ่
กับ
ที่ตรงนี้หมดที่รุ่นหมดอืม
เก้าที่ผมเกือบหมดไปพอทีหลังปีต่อไปเนี่ยเขาก็
อืม
ขยายมาว่า30ราย300รายหรือ 30 คน
30 คน
อืมอืม
นะครับ
อืม
ก็ได้
เพื่อจัดการเป็นกลุ่มก้อนได้ดีขึ้น
เพื่อจากการตอนนี้จะอ้วนนะครับมีแปลงใหญ่ เพิ่มขึ้นมามากนะครับ
ครับ
เกือบทั้งหมดแล้วมังคุดเนี่ย
ข้อดีของแปลงใหญ่มัน
เพิ่มขึ้นมาทุกปีนะครับยางก็เพิ่มมาทีนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมาผมให้ขยายไปเรื่อยเพื่อให้โอกาสเกษตรกรรายย่อยเนี่ยปรับปรุงคุณภาพขึ้นมากันเพราะว่าถ้าพอเข้ามารวมแปลงใหญ่เราได้เรียนรู้รวมกันนะครับ
ครับ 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 ครับ
ได้เรียนรู้ผมไปบรรยายให้ฟังไปคุยให้ฟังในเรื่องการปลูกพืชผมได้รับ มังคุดต่างภาคใต้นะครับเป็นประธานเครือข่ายของ14จังหวัดอยู่มังคุดเดี๋ยวผมก็ดูแลในตัวไปว่าแต่ละแปลงแต่ละแปลงแต่ละแปลงของโดยเฉพาะของนครนะครับ
ครับ
สมัยผู้ว่าตอนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ผมก็ไปกับผู้เช่าไปดูงานดูการส่งออกเลยที่จันทบุรีมานะครับแล้วก็มาปรับปรุงของจังหวัดนครจนกลายเป็นจากจังหวัดโมเดลเป็นเกือบทุกอำเภอของจังหวัดนครเลยครับตอนนี้
ครับ ครับดีมาก
เพราะว่าปัญหาหลักนะครับในแปลงใหญ่ที่เกิดกลุ่มทุกกลุ่มนะครับ มันจะไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจถึงกันและกันนะผมบอกไอ้เรื่องนี้แย่เพื่อน
ครับ
หนึ่ง ต้องกลุ่มเดียวในกลุ่มต้องเชื่อมั่นถึงกันและกันโดยเฉพาะกรรมการประธานเนี่ยต้องโปร่งใส
ครับ
นะครับ
ครับ
ต้องเชื่อใจได้ต้องเป็นคนที่ก็ไว้ใจได้นะครับไม่ใช่ตัวประธานเองนำแต่เองไม่ได้นะครับต้องความซื่อสัตย์ในเรื่องคุณภาพ
ครับ ครับ
ต้องได้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ผมเนี่ย ผมจะเตือนกลางเรก คุณภาพไม่ได้ให้ไปทำไม่มาแต่เจตนาใส่มากลางเรกผมเตือนในรบหลายอกเลยไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
ต้องปานนั้นเลยนะครับ
คัดคุณภาพเพื่อให้ไปสู้ให้แปลงใหญ่มี
ต้อง กัดคุณภาพเพื่อได้คุณภาพจริงนะครับ
ครับเป็นที่
ครับ
เพราะว่าผมไปดูงานที่ญี่ปุ่นมาสัปดาห์หนึ่ง
เชื่อถือ ครับ
2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาต้องการของที่มีคุณภาพตามเหมือนใครที่เขา
ต้องการ
แจ้งไว้ครับต้องให้ตรงเป๊ะ
ครับ
อืม
คือคุณภาพตามมาแบบไหนคุณภาพมีทุกลูกครับคุณภาพมีเพ่แต่ว่าน้อยมากแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ
แต่เราต้องดูตลาดว่าตลาดก็ต้องการคุณภาพแบบไหนของแต่ละพืชแต่ละตัวเนี่ยมันสลับอันเนี้ย ต้องการรู้กันนะได้ โจกิโลแบบเนี้ยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เมื่อผมมังคุดแบบเนี้ยมังคุดนะครับผมยกตัวอย่างมังคุดเพราะผมดูแลมังคุดอยู่ของภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยผมคุยกันตั้งแต่ชุมพรมา
อืม ผิวมันหูเกี้ยว
ผิวมันหูเขียวนะครับลูกถ้าว่าไอ้ช่วยนะครับไอ้ช่วย80 กรัมขึ้นไปผมก็80 กรัมก็น่ะก้อนเนี่ยแต่ชุมพรก็ตั้ง85 แต่85
ครับ อืม
80 ปีแล้วผมขายราคาได้เท่ากัน
ครับ
นะครับ
รสชาติความหวาน
ปรับจากความว่านต้องได้นะครับแต่ก็บอกว่ามังคุดนครนะมังคุดที่เนี้ยครับ
อืมที่ เนื้อเบื่อนอยู่แล้ว
เนื้อเบือนแต่ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมตามคนบ่อยปลูกนะผมตามที่จีนผมไปจีนมาผมตามที่ญี่ปุ่น
มันเป็น ครับ
ก็จะดูในเนี้ยก็ผมมันจะมีอยู่ใน Google นะครับ
อ่า
เราได้ตัวนี้มาผึ่งป่าใช่นะครับ
ครับ
แล้วสมาชิกเนี่ย ต้องก้าวใจต้องปฏิบัติตามนะครับ
ครับ
เนี่ยมันก็บิวัฒน์นะเกิดแก่ตั้งแปลงใหญ่ขึ้นมาจดทะเบียนวันไหน
ครับ
ผมก็มาช่วยแนะนำในการบริหารจัดการกลุ่มนะครับผมไปทุกกลุ่มนะครับ
ครับ นี่กำลัง จะดำเนินการอยู่ครับกำลังจะดำเนินการ
คือพอดำเนินการขั้นตอนแรกเนี่ยคือเกษตรอำเภอเนี่ย ต้องจัดการให้อยู่แล้วนะครับจัดการอบรมชี้แจงแนวทางในการปฏิบัติต่างๆให้เป็นเหมือนกันทุกกลุ่มนะครับ
ครับ
ครับ
ในแปลงใหญ่เลย
ข้อคิดที่สำคัญกับพี่น้องที่ฟังจากพี่อรุณเนี่ยการทำผลไม้จริงๆนั้นโดยเป้าหมายส่วนหนึ่งตอนนี้คือไม่ใช่ส่วนหนึ่งนะส่วนใหญ่คือการส่งออก
ครับ ครับ
เพียงตลาดการส่งออกคือตัวกำหนดราคาของเราเพียงความการผลิตคุณภาพที่เป็นที่ต้องการของตลาดนี้จำเป็นมากๆนะครับต้องฟังตลาดแต่ที่สำคัญเนี่ยครับของเราเนี่ยได้ต้นทุนดีๆมาก็เป็นแหล่งมังคุดเก่าแก่โบราณนะครับที่สำคัญ เราต้องให้รู้ว่าสตอรี่เรื่องราวมังคุดนครยังค่ายได้เพราะฉะนั้นข้อพี่น้องชาวนครที่เป็นเกษตรกรแปลงใหญ่โดยเฉพาะมังคุดยังต้องรักษาเรื่องราวของมังคุดนครเนี่ยพอไปยังเมืองจีนเมื่อกี้พี่รุ่นยืนยันแล้วว่าพอเป็นเรื่องราวของมังคุดนครเนี่ยเขายังอยากจะฟังเขายังอยากจะรับประทานเขายังอยากจะบริโภคสิ่งเหล่านี้ก็ให้ช่วยกันดูแลรักษาคุณภาพที่เป็นต้นทุนตรงนี้ต่อให้ใส่เป็น GAP ใส่อย่างอื่นมาเนี่ยเป็นเรื่องที่มาทีหลังแต่ว่า ผลผลิตที่ออกจากเมืองนครเนี่ยมันคือ story ที่ผู้บริโภคต้องการฟังต้องการพบต้องการสัมผัสครับ
คุณครับมังคุดในสถานการณ์ที่วันนี้หลายจังหวัดมีปัญหาเรื่องผลผลิต
ครับครับ ครับ
รอบนี้ในฐานะเป็นประธานมีคาดคะเนว่ามังคุดรอบนี้ที่จะออกมาของตลาดนี้ มีผลไหมครับ
รอบนี้มีผลไล่เรียงกับคือหนึ่งปริมาณน้อย
ครับ อ๋อ
น้อยมากครับน้อยไม่ใช่น้อยธรรมดาน้อยมากปีนี้
ครับ
ครับ
ในฤดูกาลนี้ของจังหวัดนครตามประมาณการนะครับประมาณ 5% ในพื้นที่ทั้งหมด
อ๋อ
ไม่เกิน 5% ของพื้นที่ปลูกทั้งหมดนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะจะอวดเนี่ยจะอวดผมมาตีไปสูงสุด 5% ส่วนหนึ่งเนี่ย ในส่วนหนึ่งเนี่ยมีรอยต้นแบบเนี้ยมันก็เป็นประมาณ ต้นละกี่ดอก
ครับ
ตีออกเป็นเปอร์เซ็นต์เลยครับประมาณไม่เกิน 5% กับต่างจังหวัดตอน
เป็นน้อยครับพี่น้องครับจึงไม่ต้องห่วงเลยครับแปลงที่ว่ามีชื่อเสียงแปลงที่มีคุณภาพ
เป็นน้อยครับ ครับ
เจ้าที่ขายออนไลน์ที่มีลูกค้าประจำณวันนี้เวลานี้ถึงตอนนี้จองกันเกือบหมดแล้วนะครับ
อ๋อ
มีส่วนนั้นเพราะฉะนั้นหลายส่วนนะครับใครที่ยังไม่ได้ขยับเข้ามาเป็นกลุ่มสมาชิก
ครับ
ใครที่จะยังไม่ได้มาส่งเสริมคุณภาพในการรวมกลุ่มการเป็นเกษตรแปลงใหญ่เนี่ยเพื่อเดินไปสู่ความเป็น smart farmer เมื่อกี้เนี่ยแปลงใหญ่จะตอบโจทย์เราอยู่สองเรื่อง
ครับ
คือหนึ่งเรื่องของการลดต้นทุน
ครับ
สองคือการเพิ่มคุณภาพด้วยกันนะครับ
ผู้ว่าวันนี้มีคำถามจาก พี่น้องภาคเกษตรทุเรียน
ครับ
อยากให้ผู้ว่าได้มีโอกาสคาดคะเนเรื่องทุเรียนนิดนึงครับว่าปีนี้นครเรานี่ทุเรียนจะเป็นแบบพื้นบ้างท่านผู้ว่าครับ
ครับ คือถ้าผลผลิตของเราเนี่ย ของทุเรียนเนี่ยผมต้องตอบว่าปันนี้มันก็เหมือนกับยืนพื้นมันปีที่ผ่านมา
ครับ
เพราะว่าของทุเรียนนครเนี่ยมันไม่เหมือนกับว่านับต้นและนับจำนวนลูก
ครับ
ทุเรียนนครเนี่ยเป็นทุเรียนที่มหัศจรรย์อันหนึ่ง
ครับ
ที่บอกว่าเรามีทั้งทุเรียนตามฤดูกาล ทุเรียนธรรมชาตินอกฤดูกาลและมีทุเรียนที่ทำสานทำถวาย
อืม
เพราะฉะนั้นทุเรียนนครนี่เขาจะมีเสมอต้นเสมอปลาย
ครับ
ปัจจัยการผลิตของเราเนี่ยเราพร้อม นะครับดินเราดีอากาศเราดีอันนี้มีความพร้อมในเรื่องของคุณภาพพร้อมแน่นอนปัญหาของเราคือต้องวางแผนว่าการตลาดเรื่องตลาด ที่เป็นตลาดใหญ่ของเรานั้น จะรับซื้อเราขนาดไหนอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆมันก็คือการพอเรามาผูกพันเนี่ยการจัดการเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญ
ครับ
เพราะว่าไม่ใช่ว่าพอราคาพอว่ามีปัญหาแล้วเนี่ยเขามากีดกันเราเนี่ยไม่ได้คือการเป็นคู่ค้าเนี่ยมันต้องเป็นพันธมิตร
ครับ
มันต้องเป็นพวกกัน
ครับ
นะครับมันต้องมีพันธมิตรวันที่ว่าข้างบนมีกระทบบ้าง ในเมื่อเป็นพวกกันแล้วเป็นพันธมิตรแล้วต้องรักษาระบบนี้ให้ได้เราก็จะได้คบกันไปนะครับอันนี้เราต้องสร้างพันธมิตรทางการค้าสร้างคู่ค้าไว้ต่อไปเกษตรกรเนี่ยต้องเรียนรู้มากขึ้นนอกจากเป็นนักการค้านักการตลาดนักธุรกิจแล้วเนี่ยเราต้องรู้ถึงการเป็นพันธมิตรทางการค้าต่อไปด้วยครับ
ท่านผู้ชมครับรายละเอียดคืบหน้าเราไปลาวต่อที่อสมทวันเสาร์นะครับนะช่วงผู้ว่าพบประชาชนแล้วครับวันนี้พบคำนกกลับรังนกชุมรังเดี๋ยวใจครับนกรอบไปกินข้าว กับข้าวพื้นบ้านที่บ้านผีสวัสดิ์เพราะว่าปีเลี้ยวได้ก็ไม่อยากสละมาไล่ลานครับเชิญครับ